ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรม ทั้งหลาย ขอต้อนรับสู่ศูนย์พุทธศิลป์สามมิติ วัดปัญญานันทาราม จังหวัดปทุมธานี ในโอกาสนี้ จะได้นำเสนอภาพอันเป็นมงคล ควรแก่การทัศนาเพื่อเสริมสร้างสติปัญญา และเร้าศรัทธาให้เข้มแข็งแกร่งกล้ายิ่งขึ้น เบื้องหลังของอาตมาก็เป็นภาพในส่วนของศรัทธา ที่แสดงถึงการบำเพ็ญประโยชน์จนสำเร็จของบุคคลผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งได้นำสันติภาวะ คืนกลับมาสู่โลกนี้ จนมีคำเปรียบเทียบว่าเป็นผู้จุดประทีปในที่มืด เป็นผู้เปิดของที่ปิด เป็นผู้หงายของที่คว่ำ และเป็นผู้บอกทางแก่คนหลงทาง พระมหาบุรุษท่านนี้ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากเราได้ ยึดถือเอาพระองค์ เป็น บุคคล ต้นแบบ เป็นแม่แบบแม่บท แล้วทำให้ปรากฏชัดที่ตัวเรา เดินตามรอยบาทพระศาสดากันเถิด เพื่อชีวิตที่ประเสริฐ ทางเสื่อมจะได้เดินหนี ทางดีจะได้เดินตาม โดยเฉพาะภาพเบื้องหลังเหล่านี้ก็เป็นภาพที่แสดงถึง การประสูติของเจ้าชายน้อยสิทธัตถะ ในยุคนี้ ในตอนนี้ ไม่ควรที่จะเรียกว่าเบบี้บุดดา เพราะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้เป็นพระกุมารน้อย ศิลปินผู้วาดภาพทั้งหลายก็จะแสดงสัญลักษณ์ของการประสูติของเจ้าชาย เช่นที่เราเห็นได้ชัดก็คือ มือ ข้างหนึ่งชี้ฟ้า มือหนึ่งก็จะชี้ดิน ดำเนินเดินไปมีดอกบัวรองรับ นี่แหละท่านทั้งหลายคือพลังของศรัทธา ศรัทธาอย่างไร พระองค์มีศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อมั่นว่า ปัญญาที่จะพัฒนามนุษย์ธรรมดาให้เป็นถึงพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราจึงได้ยินคำเปรียบเทียบว่าพระองค์เนี่ยประสูติแล้วเดินบนดอกบัว เดินได้เจ็ดก้าว นั่นก็คือหมายความว่าธรรมที่จะเป็นเครื่องนำไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าก็คือโพชฌงค์เจ็ด และที่จะทำให้สำเร็จสมปรารถนาจึงเป็นที่มาของพระนามว่าสิทธัตถะ คือผู้ทำกิจสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จสมปรารถนา สมปรารถนาได้อย่างไรก็ดูจากความมุ่งมั่น ความมั่นใจในศักยภาพของมนุษย์เราของพระองค์เช่นมือที่ชี้ขึ้นท้องฟ้าบอกว่าต่อไปเนี่ยนี่คืออาสภิวาจาวาจาอันทรนงองอาจว่าเราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดของโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายพบใหม่เกิดอีกไม่มี นี่คือการประกาศอิสรภาพประกาศว่ามนุษย์จะเป็นไทยในการที่จะเลือกเส้นทางการดำเนินชีวิตเพราะเมื่อก่อนนี้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของพรหมลิขิตบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธาบันดาลต่างๆบ้างแต่พระการที่เจ้าชายประสูติขึ้นมาบอกว่ามนุษย์จะฝ่าดาวฝืนดวงลิขิตชีวิตทั้งปวงของตนให้ได้นี่คือ การ เปล่งวาจาที่ทรนงองอาจของเจ้าชายสิทธัตถะและจะสำเร็จได้ด้วยการเดินไปอย่างไม่ถอยหลังเดินไปอย่างไม่ก้าวกลับด้วยความเพียรพยายามแห่งโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการอันเป็นองค์แห่งการตรัสรู้เพราะฉะนั้น นี่คือผู้ที่ทำกิจสิ่งใดทำสำเร็จปัญญา และมือหนึ่งชี้ดินคือความหนักแน่นปัญญาก็ประดุจหนักแน่นดังแผ่นดินอดทนดังแผ่นดินทำกิจทำการสองประการนี้ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาที่ตั้งมั่นดีแล้วรังสรรค์ประโยชน์สุขมาให้ขอเจริญพร